สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun นะครับ
วันนี้เราจะมาอัปเดตสภาพอากาศตอน 1 ทุ่ม 4 นาทีนะคะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นประจำวันที่ 4 พฤศจิกากันแล้วนะครับ ก็นะครับใกล้ปลายปีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้จะมีข่าวสารดีๆ ที่แจ้งเตือนจากพี่น้องประชาชนได้เลยนะครับ ก็คือ 1นะครับ ขออนุญาต ภายในวันที่ 5 และ 6 พฤศจิกายนนี้ จะมีการสอบ และในวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกา จะมีการ เราจะไม่ใช่ว่าหยุดเลยนะครับ แล้วจากนั้นวันที่ 11 พฤศจิกาก็คือเราสามารถหยุดได้เพราะว่าลง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็1 ทุ่มแล้วนะครับโอ้ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:35 น.นะครับทำให้ตอนนี้เริ่มมืดเร็วลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มืดเร็วอยู่นะทุกคนเดือนพฤศจิกายนแล้วก็มืดอย่างนี้แหละนะครับ มืดเร็วเป็นเรื่องปกติ เพราะตอนนี้เป็นเดือนพฤศจิกาแล้ว สถานที่ก็อยู่เราอยู่ในเขตดินแดงกรุงเทพนะสถานที่ของเราอยู่ในเมืองเขตดินแดง ที่บรรทัดที่ 4นะจากบนสุดมาเนี่ยมันบอกเขตดินแดงก็คือกรุงเทพของเรานั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ จะมีข่าวดีที่แจ้งเตือนก็คือสำหรับมือถือหัวเว่ยนะครับ ที่เป็นเครื่องที่ถ่ายตอนเมื่อวานใช่ไหมถ่ายตอนเมื่อวานที่ตากฝนอยู่ตรงระเบียงอะนั่นแหละ เครื่องนั้นแหละจะเดี๋ยวปิดภาคงานนี้ เดี๋ยวจะมีการทดสอบเรื่องของการตากแดด2 วันนะครับ จะมีการตากแดดที่ไหนบ้างเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับได้การตากแดดที่บริเวณระเบียงชั้น 4 แล้วก็บริเวณระเบียงชั้น 3 นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งระเบียงชั้น 4 มันโดนแดดเร็วที่สุดนะครับคาดว่าน่าจะโดนแดดประมาณ 7:20 น.นะครับ แดดจะมาตรงระเบียงประมาณน่าจะประมาณ 7:20 ถึง 7:50 นั่นแหละ โอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ 7:50 นะครับ ที่แดดจะมา เพราะว่าตอนนี้เวลาของเราในประเทศไทยตอนนี้ นั่นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าทำไมแดดขึ้นช้า และแดดสองบ้านเริ่มสองบ้านที่ก็มาช้าทุกทีนะครับทำให้ตอนนี้แดดส่องบริเวณบ้านก็อาจจะประมาณ 7:50 น.ก็ได้นะครับ 7:50นะครับแดดจะเริ่มส่องโดนระเบียงชั้น4ก่อน แล้วหลังจากนั้นน่าจะประมาณ 8:20 น่าจะโดน แดดน่าจะส่องโดนบริเวณระเบียงชั้น3นะครับ เพราะยังไงนะครับยิ่งอยู่ชั้นล่างลงไปแดดยิ่งส่องน้อยเพราะว่าอาคารของเรามีสูงประมาณ4ชั้นเนาะ ก็เลย จะเป็นชั้นที่โดนแดดชั้น4จะเป็นชั้นที่โดนแดดเร็วสุด ส่วนชั้น3จะโดนแดดช้าหน่อยแต่ยังเร็วกว่าชั้น2และชั้น1นะครับ ส่วนชั้น2ชั้น1ก็คือจะโดนแดดช้านะครับ ส่วน ถ้าเอาเกณฑ์ว่าบ้านสี่ถ้าเอาเกณฑ์ว่าบ้าน4ชั้นนี่จะเป็นยังไง ส่วนบ้านที่4จะโดนแดดเร็วนะครับจะโดนแดดเร็วที่สุดนะครับ ส่วนบ้านที่อยู่ชั้น2และชั้น3จะเป็นบ้านที่โดนแดดรองลงมาคือโดนแดดช้าปานกลาง เร็วช้าปานกลางนะครับ ถ้าจะแยกให้ก็คือ เรา จะมาดูระดับความสูงบ้านกันว่าบ้านจะมีการ บ้าน ตั้งแต่ชั้น1ถึง4ที่มีอาคาร4ชั้นบังอยู่ บ้านจะเป็นยังไงนะครับ บ้านชั้น1จะเป็นบ้านที่โดนแดดช้าที่สุดนะครับโดนแดดช้ามากๆโดนแดดช้านะ ส่วนบ้านชั้น2จะเป็นการโดนแดดช้าปานกลางนะครับ ส่วนบ้านชั้น3นะครับจะเป็นบ้านที่โดนแดด เร็วปานกลางนะครับ แต่รองลงมานั่นเองแต่บ้านชั้น4เป็นบ้านที่โดนแดดเร็วที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าระเบียงชั้น5ปิดอยู่ตอนนี้เราจะไม่นับแล้วกันเพราะว่าเราจะไม่เพราะว่าถ้าหากประตูไม่มีใครเปิดเราก็จะขึ้นไปไม่ได้ แล้วถ้าหากเปิดชั่วคราวเราก็จะไม่ขึ้นไปเหมือนกัน โอเคนะครับ ตอนนี้หลังๆมาก็มีบ้าน ชั้น5เริ่มโผล่มาแล้วนะครับเริ่มมีชั้น5โผล่มานะครับ โอเคนะครับส่วนบ้านไอ้หลังโน้นเดี๋ยวยังไง เราจะไม่ไปข้ามเราจะไม่ปีน ไป บุกรุกนะครับเราจะอยู่ในพื้นที่บ้านของเราเราจะไม่พยายามบุกรุกนะครับถ้าหากจะมีคนสั่งให้บุกรุกเราก็จะไม่ทำนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เราจะไม่สนับสนุนให้เราไปกระโดดบ้านใคร หรือไปดูบ้านใครโดยที่ไม่รับอนุโดยที่ไม่มีใครได้รับอนุญาตนะครับ เราจะทำให้คนที่เข้ามา อาจจะ รู้สึกว่าทำไมแต่ตรงนี้ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละมันคือจุดเสี่ยงนี่นะตรงนี้บาง แค่เราปีนข้ามไปมันก็จะไปครอบครองบ้านคนอื่นแล้วนะครับ มันก็จะไปครอบครองบ้านคนอื่นแล้วถ้าเราปีนไปตรงบ้านตรงอื่นมันก็จะ เราก็จะหมายถึงว่าเราก็จะเข้าบ้านระเบียงบ้านคนอื่นไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอนาคตนี้นะครับเราจะไม่ถ้าหากว่างๆจะมีการปิดทาง เพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้กันมากๆเดินข้ามไปกระโดดข้ามไปก็เป็นเข้าขอบเขตของคนอื่นแล้วล่ะนะครับ เราจะไม่พยายามไปบุกรุกบ้านคนอื่นนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนาะ แต่ว่าบ้านได้รับอนุญาตแล้วอย่างนี้ได้นะครับ แต่ยังไงตอนนี้นะครับมือถือหัวเว่ยนะครับจะมีการ ทดสอบการตากแดด ที่ระเบียงชั้น 4 และชั้น 3 เริ่มตั้งแต่ชั้น 4 ด้านบนก่อนนะครับแล้วก็ชั้น 3 ต้องจะมีการตากแดดเช่น ตากแดด นะครับจะมีการตากแดด ภาคแรกจะเป็นการตากแดดชั้น 4 และ ภาคเช้าถึงเที่ยง แล้วก็ชั้น 3 ถึงเที่ยงเหมือนกัน แล้วในวันที่และครั้งถัดมาก็จะเป็น ชั้น 3 ทั้งวัน กับชั้น 4 ทั้งวัน ก็คือ 11 12 13 14 ใช่ไหมก็ 4 พอดี ดังนั้นวันที่ 15 เราจะเอามือถือเครื่องหัวเว่ยไปตากแดดที่หน้าระเบียงห้อง 401 นะครับ เป็นห้องสีฟ้านะครับ วันที่ 15 นี้แน่นอนเลยว่าต้องเป็นวันที่ 15 แน่นอน โอเคนะครับ เราจะต้องห่างจากขอบระเบียงนิดนึงนะคะประมาณย่นระยะประมาณสัก 3-4 เซนติเมตรนะครับ เพราะว่าเผื่อเวลา นี้ด้วยไงเพราะยังไงจะมีการเพราะยังไงในบ้านเรา ถ้าหากเราได้อยู่บ้านไหนที่เป็น มีระเบียงแบบนี้เราก็จะเอามือถือที่ไม่ใช้เราจะมาตากแดดต่ออะไรก็เรื่องของเราก็ไม่ต้องยุ่งนะครับถ้าเกิดกรณีที่ไม่อยู่บ้านหลายวันก็อาจจะต้องเอามือถือ ห่างจากจุดที่มีนกหรือมีอะไรต่างๆที่ชอบไปทำให้มือถือมันเอนไปมาอย่างเงี้ย โอ้โหตอนนี้มืดแล้วนะครับตอนนี้1 ทุ่มของเรามืดแล้ว1 ทุ่มมืดเร็วมากๆครับทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลย1 ทุ่มนี่มืดเร็วมากๆนะครับ1 ทุ่มมืดตอนนี้คือเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะ ก็จะใกล้ปี 2569 กันแล้วนะครับก็ ยังไงนะครับมีข่าวดีที่มาแจ้งเลยก็คือ มีวันหยุดใหม่ที่ทำให้เราหยุด3 วันภายในเดือนธันวานี้ก็คือวันที่5 ถึง 7 ธันวาจะมีการหยุด3 วันก็คือหยุดวันพ่อวันที่5แล้วต่อด้วยการหยุดเสาร์อาทิตย์มีวันหยุดติดต่อกัน3 วัน โอเค และในวันที่4 ธันวานี้ไงตอนเย็นประมาณ 17 นาฬิกา หรือ5 โมงเย็นนะครับ เราก็จะเอามือถือเครื่องโนเกียสีน้ำเงินนะครับ นั่นแหละโนเกียสีน้ำเงิน จะเอามา ตากแดดที่บริเวณห้อง 401 และมือถือหัวเว่ยก็จะไม่ได้มาตากแดดหลังจากที่มีโนเกียมาแล้ว นะครับ จะไม่ได้มาตากแดดแล้วเนาะก็เป็นอันดีไปที่หัวเว่ยจะไม่ได้รับผลกระทบ รุนแรง เพราะว่า โนเกียนี่โดนหนักกว่าอีกประมาณเกือบ10 เดือนเลยนะคะ ที่โนเกียได้โดนแดด ได้โดนทั้งฝนและทั้งแดดนะครับ แต่ไงนะคะตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ที่ห้อง 403 เนี่ย ตอนนี้ไม่ใช่โนเกียมาตากแล้วนะครับ เป็นเครื่อง ซัมซุงเครื่องใหม่แล้วนะครับ มาตากแดดแทนโนเกียสีน้ำเงินแล้วนะครับ แล้วในปี 2569 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมต้นไป เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป มือถือเครื่อง โนเกียเหมือนกัน แต่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะมาตากแดดจนถึงช่วงปลายปี 2569 ก็คือวันที่ 31 ธันวาคมของปี 2569 เลยนะครับ ใช่แล้วนะครับ โดนนานมากๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสรุปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปครั้งหน้านะครับ เพราะวันนี้เวลาไม่ว่างแล้วนะครับ เวลาไม่ว่างแล้วนะครับ ก็คิวรอเยอะมากๆนะครับ ขอบคุณครับ